สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องชาวชีวันนี้ผมมาอยู่ที่สะพานรัชดาภิเษกที่จังหวัดลำปางนะฮะวันนี้ก็มีประเพณีแห่สลุงหลวงซึ่งเป็นประเพณีประจำช่วงสงกรานต์ของจังหวัดลำปางนะฮะจะจัดขึ้นทุกวันที่ สิบสอง เมษายนเรามารับชมบรรยากาศประเพณีแห่สลุงหลวงกันเลยดีกว่าครับนี่เลยนี่นะฮะมี พี่น้องสื่อมวลชนเป็นที่สนใจมากๆนะฮะเข้ามาถ่ายทำและถ่ายทอดสดบริเวณนี้กันเยอะเลยทีเดียวนะฮะ
งั้นก็ปล่อยเอารถไปจอดนี้ แต่ครบหรือยังไปไปเลยแต่ครบหรือยังครบแล้ว
ที่เห็นป้ายภาษาจีนอยู่นี้อันนี้ไม่ใช่งานตรุษจีนนะฮะแต่นี่คืองานแห่สลุงหลวงในประเพณีปีใหม่เมืองนั่นเองนะฮะแต่วันนี้มาในรูปแบบของพหุวัฒนธรรมซึ่งจังหวัดลำปางนั้นก็มีพี่น้องชาวจีนอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวขบวนที่เป็นขบวนแห่น้ำทิพย์จาก สิบสาม อำเภอนี้จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าจะจัดริ้วขบวนราวกับตรุษจีนนะฮะแต่จริงๆแล้วเป็นแสดงถึงพหุวัฒนธรรมในงานปีใหม่เมืองนะฮะ น้องๆสองหนุ่มนี้เขาเป็นทูตวัฒนธรรมแห่งสยามนะฮะมาร่วมงานแห่สลุงหลวงของลำปางด้วย บอกเลยว่าเราเห็นน้องๆเขาดื่มน้ำในแก้วเป็นสีเหลืองๆทองๆอัมพันอัมพันอันนั้นไม่ใช่สุรานะฮะแต่เป็นน้ำมะตูมน้ำมะตูมจริงนะฮะมาจากชาวบ้านร้านค้าที่อยู่สองข้างทางนั้นเตรียมขึ้นมาเพื่อเสิร์ฟให้กับผู้ที่ร่วมในขบวนและผู้ที่อยู่รอบข้างด้วยนะฮะ
กล้องหน่วยงานก็
ตอนแรกก็เข้าใจไงว่าอย่างเอาน้อยน้อยอันอย่างอันอ๋อไปว่าวันละวะ
เร็วมาเร็วมาเร็วมา
ปีนี้มีน้องวัวแสนรู้มาร่วมในขบวนแห่ด้วยนะฮะ น้องก้มเก็บเงินได้ด้วยแหละ
พรุ่งนี้อยู่ไหนเชียงใหม่เหรอ
ขบวนนี้เป็นขบวนที่ นำเสนอถึงพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ประจำแต่ละอำเภอของจังหวัดลำปางนะฮะ มีทั้งหมด สิบสาม อำเภอ มีทั้งหมด สิบสาม พระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์ในแต่ละอำเภอนะฮะ
ประจำอำเภอ พระธาตุประจำอำเภอต่างๆ ในขบวนนี้นะฮะ
ขบวนนี้เป็นขบวนน้ำทิพย์ สิบสาม อำเภอนะฮะ มีการนำน้ำทิพย์จาก สิบสาม อำเภอเข้ามาร่วมส่งน้ำพระที่นี่ด้วยนะฮะ ขบวนนี้เป็นขบวนแบบพหุวัฒนธรรมเราจะเห็นป้ายมีรูปมังกรนะฮะ คราวนี้เราได้เห็นมังกรมาปรากฏในงานปีใหม่เมืองนะฮะ คาดว่าผู้จัดน่าจะต้องการนำเสนอถึงความเป็นพหุวัฒนธรรมของจังหวัดลำปางที่มีชาวจีน พี่น้องชาวจีนร่วมอาศัยอยู่ด้วยนะฮะ ตรงนี้นั้นบางท่านอาจจะบอกกับผมว่า เอ้าปีใหม่เมืองทำไมมีขบวนจีนเข้ามาล่ะ มันเหมือนตรุษจีนเลย อันนี้น่าจะเป็นทางผู้จัดเขาต้องการนำเสนอถึงพหุวัฒนธรรมจริงๆที่มันมีผสมกลมกลืนอยู่ในลำปางนะฮะ ส่วนความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมนั้นก็สุดแท้แต่เป็นวิจารณญาณของทุกๆท่านนะฮะ มองในแง่ดีก็คือเรารวมตัวกันอยู่ได้นะครับ
และตอนนี้ก็กำลังรอขบวนสลุงนะฮะ สลุงจะแห่มาทางตอนท้ายของขบวนที่เราถ่ายกันไปเมื่อกี้นะครับทุกคน
ถนนที่เห็นอยู่นี้นั้น ในวันเสาร์อาทิตย์นั้นตรงนี้เรียกว่ากาดกองต้านะฮะ ใครมาลำปางเสาร์อาทิตย์แวะมาเที่ยวได้สนุกมาก
ไม่น่าจะได้ไป
ทุกคนครับและเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนซึมซับกับบรรยากาศของงานประเพณีสลุงหลวงนครลำปางของเรานะฮะเรากับทุกท่านมายืนชมอยู่กับผมตรงบริเวณเชิงสะพานรัชดาภิเษกนี้เลยนะฮะสะพานรัชดาภิเษกนั้นก็มีอายุกว่าร้อยปีแล้วนะฮะเป็นสะพานที่โบราณและเก่าแก่คู่นครลำปางทีเดียว
ทำงานอยู่ ตั้งแต่วันศุกร์อะ ธนาคารหนายุดวันศุกร์วันเดียว
เอาละครับทุกท่านเวลาที่ทุกคนรอคอยนั่นก็คือขบวนแห่สลุงหลวงขบวนสลุงหลวงได้มาถึงต่อหน้าทุกท่านแล้วนะฮะสลุงหลวงนั้นจัดสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับเพื่อแสดงถึงความเป็นอัตลักษณ์ของสงกรานต์ล้านนาปีใหม่เมืองของจังหวัดลำปางจริงๆเลยนะฮะ เพื่อที่จะนำมาให้ทุกท่านได้ ส่งน้ำขึ้นไปเพื่อจะ รวบรวมใส่ลงไปในตัวสลุงเนี่ยนะฮะเพื่อนำไปสักการะบูชาองค์พระเจ้าแก้วมรกตดอนเต้านะครับคนละองค์กันกับพระแก้วมรกตที่กรุงเทพนะฮะแต่เป็นพระแก้วมรกตเช่นกันนะครับ สลุงหลวงที่ทุกคนได้เห็นไปนั้นทำด้วยโลหะเงินแท้ๆนะฮะหนักสามสิบแปดกิโลกรัมหรือ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม บาทเห็นไหมครับนั่นก็คือตัวเลขตรงกับปีที่ เริ่มจัดสร้างสลุงหลวงนั่นก็คือปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะฮะ มีความสูง สี่สิบเก้า เซนติเมตรนะครับ มีความกว้าง แปดสิบเก้า เซนติเมตร โดยเป็นเงินที่พี่น้องชาวลำปางได้ร่วมกันบริจาคมีจำนวนถึง สี่แสนสามหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบแปด บาทนะฮะ ด้านในมีการจารึกเป็นภาษาพื้นเมืองล้านนาว่า สลุงแก่นนี้เจ้าเมืองลำปางตานไว้ใส่น้ำอบน้ำหอมขมิ้นส้มปล่อย สะสงองค์พระเจ้าแก้วมรกตดอนเต้าเวียงละกอในวันปีใหม่เมืองเพื่อค้ำจุนพระพุทธศาสนาฮอดเติงหาห้าปันวันษานะครับเป็นคำเมืองนะ ครับและนี่ก็คือขบวนปิดท้ายเหมือนกันทุกปีนะครับมีช่างฟ้อนงามๆมาให้ชมนะฮะขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าชาวชิเดินเที่ยวเวียวเวียวเวียวขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่นะฮะ